เอาละครับผม ก็พบกันอีกครั้งครับผมกับ WWE Puzzle Champion นะครับผมนี่ครับเห็นปะเปลี่ยนแล้วนะครับผมเป็น โอ้แคมเปญ Toxic Rumble นะครับผมก็เอาช่วงเทศกาลฮาโลวีนพอดีเลยนะครับแหมช่วงนี้นะครับเดือนตุลาคมอย่างนี้นะครับผม โหโอตันเลยน่ากลัวมากเลยว่ะ โอ้โหวันนี้ ผมได้แพ็คนี้มาฟรีๆแบบฟุกๆอ่ะผมก็เลยจะเปิดเลยเลยนะครับผม แพ็คนี้ครับ เอ่อเนี่ย Toxic Rumble Kick Off เอ่อ Kick Off Root นะครับผมอันนี้ค่อยเปิดทีหลังนะเพราะว่านี่มันยังไม่ได้ไง Briefcase นี่ยังไม่ได้ครับ ผมได้เหรียญนี้ก่อนโอ้โหยังโชคดีอ่ะ มาเลย Toxic Kick Off Root นะครับผม จะเปิดมาเลยหกสิบเก้าแพ็คนะ รับประกัน mega rare หรือสูงกว่าครับผมอุ้ย มีน้องเชลซีกรีนด้วยนะครับ Zombie นะ Zombie มีแซมมี่เซน Zombie อ๋อนี่จอห์นซีน่าเลยเนี่ย โอ้โหแม่งนี่มียูโซ่แบบ สองหัววะ สองหัว อืมมีนะชินมีอ๋อมีบ๊อบบี้ลัสซี่ Zombie เลย อืมอยากหวังได้วะ เมกาโอ้เมกาคืนนี้ อยากได้เชลซีกรีนธรรมดานะ อืม โอ้ลาคิวเห็นว่าลาคิวตัวนี้มันใช้ได้เลยนี่หว่า โอ้โคฟี่คิงสตันด้วยนะ โอ้ยแม่งเอา item นี้ก็แย่นะเนี่ยอืมมา โอ้ item โอ้ item อัปเกรดของนี่ก็โอ้โหไม่ดีเลยวะเนี่ย โหนี่ดีแล้วเนี่ย โอ้อีมีเกคารีด้วย โอ้พี่โคดี้โรสยังมีเลยอ่ะยอด อืม ตัวอ่อนๆทั้งนั้นเลยอ่ะ อืม M M A I ซะละ ซีน่านี้ โอ้โห พี่มาด้วยเหรอครับพี่พี่อยากได้เลยอ่ะ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ โอ้มีสิทธิ์พี่ได้พี่พังว่ะรอบนี้เฮ้ยขอสักตัวเถอะเว้ยยังไงพี่พังไปนะโอกาสเดียวเท่านั้นครับผม เฮ้ยพี่พังว่ะ อยากได้จัดเลยอ่ะ ไม่มีพี่ดูใช่ไหมพี่ดูดำอ่ะ ไม่มีเนาะไม่มีเสียดายว่ะ โอ้เสียดายเว้ยอยากได้เว้ย อ๋อ เมื่อกี้ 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 uncommon เหรอสามสิบเปอร์เซ็นต์อ๋อ ได้สามสิบเปอร์เซ็นต์โอ้ มีสิทธิ์ได้อย่างนั้นอ่ะ มาหกสิบเก้าแพ็คครับผม เปิดเลยนะเป็นการเสียเวลา โอ้นี่อันดับล่างๆนั่นเลย มาหนึ่งสอง <laughs> you can see me จริงๆด้วย โอ้โห ตัวแม่งอัตตะมากเลยอ่ะหนึ่งสองสามเอ้ยหกสิบเก้าแพ็คนะครับ มา ลุยเลย อยากได้เลยอ่ะแม่งเด่นๆอยู่คนเดียว มา ไอเทมว่ะ โอ้ชาสิเอาไปแลกของนะอันนี้สองเฮ้ยสีทอง สีดาวทอง ตัวใหม่ก็คือ โอ้โห เรม่วงครับปะโถเอ้ยตอนอยู่ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยูครับ อืมโถเอ้ยเอามาทำไมเลยเอ้ย เอาตัวอื่นดิ ไอเทมอีกแล้วว่ะ โอ้ห้าสิบนะ เนี่ย โอ้ยซ็อกโก้ฮะหนึ่ง อีกห้าสิบ โอ้ออกไปกี่ตัววะเนี่ยนั่งไว้ปั้มเนี่ย ไม่ออกเลยออกไอเทมอย่างเดียวโอ้นี่แย่เลยนะ โอ้โห มันการันตีกี่แพ็ควะเนี่ย เฮ้ยนั่งไปปั้มว่ะห้าดาวห้าดาวแดงก็คือไชน่าครับผม โอ้โห สุดยอด เออไชน่าถือว่าดีครับ อันนี้ สิ่งมหัศจรรย์อันดับเก้าของโลกนะครับ จากไปแล้วนะครับผม โอเค โอเค ถือว่าได้ใช้ได้ใช้ได้มา ไอเทมอีกแล้วนะฮะข้ามเฮ้ยมาอีกแล้วลุ้นลุ้นลุ้นโอ้โห เลซ้ำ <laughs> เออดีดีเลซ้ำดี เออเลซ้ำจะได้อัพเกรดซะยังไม่ใช้หรอก ถ้ามีอีเวนต์จะใช้ อ่า เฮ้ยนั่งไปปั้มอีกแล้วห้าดาวทองตัวใหม่เหรอโอ้ยเฮ้ยอะไรซีออฟเฟมเฮ้ยผมมีสีแดงแล้วผมมีสีนี่เหรอ อะไรวะเนี่ย ไอเทมแน่นอนอันนี้ โอ้โห ไอเทมนี้ถ้าดาวรุ่นตั้งไปปั้มเอาละเฮ้ย ขอเป็นขอเป็นคนนี้ที่เถอะ โอ้โห เซียมัสคิง นี่ <laughs> มีแล้วนะครับ อือหืออ่าต่อไป เปิดไอเทม โอ้โหได้สามเลยอันนี้อ้าวนังไปปั้มแน่นอนอันนี้ห้าดาวเงิน ไม่ซ้ำคือบูกี้แมน <laughs> บูกี้แมนเหรอ เออเอาเอาเอาก็เอาวะบูกี้แมนก็เอาครับงานนี้ เออเอาเอาโอ้ตัวใหม่เพียบเลยอ่ะ มีเหรียญนี้ได้เพียบเลยอ่ะโอ้ดีจัง ไอเทมนะครับ อันนี้ อ่าไอเทมนะครับถ้าดาวนี้ต้องต้องไม่ปั้มโอ้โหเฉดของเซมิเซ Zombie ว่ะ ขอโทษนะครับ ต่อไป อีกแล้วนะครับ โอ้โห ไอเทมส่วนใหญ่จะออกไอเทมครับ ไม่ใช่อะไรหรอก มันมันยากมันได้ยากเหรอครับอืมเนี่ยครับ ไอเทมอยู่อย่างเงี้ย มีนักมวยปล้ำมาแล้ว ห้าดาวทองตัวใหม่อีกแล้วนะครับ โอ้จริงเป็นดิวนายฮาร์เหรอเนี่ย โอ้ย โอ้ไม่ได้ดีกับเขาเลยอ่ะ โอ้ย อยากได้ตัวเดียวอ่ะ common ตัวนั้นน่ะ ไม่ออกเลยอ่ะสามสิบเปอร์เซ็นต์นะเว้ยเฮ้ย โอ้ได้เฉดวิกกี้สตรีมโบ๊ทว่ะ สตรีมโบ๊ท Zombie นะครับ อ่ะลุ้นโดยความอีกแล้ว ห้าดาวทอง โอ้โหไพเพอร์นีเว่นว่ะ ผมมีแล้วดิ <laughs> อ่ะมาใหม่มาใหม่ ห้าดาวทองอีกแล้ว โอ้โหออไรเดวินพีซ Zombie นะครับ <laughs> มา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  เอ่อ ห้าดาวทองไอ้ห้าดาวเงิน ได้แก่เออเร็ว <laughs> จุ้ง จุ้งดอม Zombie <laughs> จุ้งดอม Zombie นี่หว่าเว้ยโอ้ มาทำไม โอ้ยมาสู่ได้ดีก่อนเลย ถือได้สามเลยนะอันนี้ ไอเทมอีกแล้วนะครับห้าสิบครับผมไว้แลกของครับอันนี้ วิดาวแดงวิดาวแดงลุ้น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 ได้ไว้โอ้ชาลอต Zombie มาทำไมเนี่ย <coughs> ตัวอื่นตีตัวดีดี โอ้โหโอ้โหได้สิบห้าเลย วิสีเงิน กี่ห้าดาวเงินซ้ำเปล่าซ้ำครับอเล็กซาบิทครับผมโอเคเลย ต้องการอยู่พอดีเลยอยากจะอัพแล้วอ่ะอืม มา ต่อไป ดาวเงินอีกแล้วนะครับห้าดาวเงินเปล่า ห้าดาวเงินครับผมโอบิอีกแล้วครับ <laughs> นี่ผมว่าโผล่มาจังเลย เออเจ๊มาเจ๊มาก็ดีนะ ไอเทมนะครับ Steamboat แล้วครับ Steamboat Zombie ว่ะเป็นเฉดนะครับ นี่สูงสุดแล้วเนี่ยโอ้โหมันได้อย่างนี้วะ เฮ้ยลุ้นลุ้นอย่างนี้ลุ้นนี้ ห้าดาวแดงโอ้ย โอ้ยแบทชอ เจ บี แอล ไม่ค่อยได้ใช้อ่ะโอ้โหนี่ตอนมาใหม่มาแรกๆเลยอ่ะโอ้โหกินหญิงมาแรกๆเลยนะ ห้าสิบครับไปแรกนะ เฮ้ยสีทองสีทองนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ที่เราคิดแล้วอ่ะห้าดาวทองครับโอ้โหไฟเพอร์อีกแล้วเหรอ คู่เชลซีกรีนอยู่ เมื่อกี้เมื่อกี้ได้ฟิลอัพใช่ไหมแล้วก็ได้อีกห้าพัน โอ้ไอเทมแล้วนะครับสามมา เฮ้ย สีสีทองแดง ห้าดาวแดง ชาลอตอีกแล้ว โอ้ เอาตัวอื่นดิตัวนี้ทำไม นี่มันแป๊ะเหรอ เออหลงดีใจเออมาอีกมามามาอีกมาห้าดาวมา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 เลยครับบอสเฮ้ยหกดาวเหรอ โอ้โห เอามาต้องแป๊ะอะไรเคนแชมล็อกเนี่ยนะ โอ้ตัวดีดีเอาตัวโหม่งมาทำป้าเหรอ ห้าดาวแดงอีกไชน่านะครับโอเคโอ้ ไม่ได้เลยอ่ะไม่ได้ตัวที่คิดเลยอ่ะโอ้ มี common ได้แท้เนี่ยเอาตัวแต่ว่า เฮ้ยอันนี้ห้าดาวทองแน่นอนเอาสี่ดาวทองเป็นตัวใหม่ครับ ลิกลูท Hall of Fame โอ้โหไม้ลืมเลย Hall of Fame ช่วงเนี้ย เออเอาเข้าไปใส่เข้าไป มาทั้งไอรอนชิกมาทั้งลิกรูทเลยโอ้โหทั้งคู่เลยเฮ้ยสี่เงินว่ะดาวเงินว่ะ ห้าดาวเงินครับบลิสอีกแล้วนะครับโอ้โห เฮ้ยขายของมะเนี่ย <laughs> บลิสมาจังเลย รู้ว่าการันตีอ่ะสิบอันสุดท้ายหรือเปล่านะแล้วก็อามา ห้าดาวทองตัวใหม่ครับ แบชชอเดคอไลท์ครับผมโอ้อันนี้โอ้อันนี้ยังไม่เคยได้นะครับ อ่ะถือว่าโอเคโอเคโอเค ใช้ได้ใช้ได้ครับใช้ได้ใช้ได้ เฮ้ยค้างว่ะ เฮ้ย เฮ้ยค้างเว้ยโอเคนึกว่านึกว่านั้นไปแล้ว โอ้แบชชอเดคอไลท์หน้าซึมมาเลยนะเฮ้ยน้องไปปั้มอีกแล้ว ห้าดาวห้าดาวเงินครับ โอ้ยจูนดอก Zombie แล้วอ่ะ เฮ้ยเอาตัวอื่นได้แล้วไม่ต้องเอานี้แล้วพอแล้วพอแล้วนะรู้แล้วเอามาต่อไป ห้าดาวทองมั้ง ห้าดาวทองครับตัวใหม่ครับ โอ้แมตต์ริดเดิลว้าวอาเคโบรนะครับ ต้องได้ออตันที่เป็นอาเคโบมันจะดีมากเลยนะครับโอ้โหเฮ้ยได้กิมมิคกิมมิคที่ว่าก่อนออกก่อนออก E ครับอันนี้ ใช่ก่อนออก E เลยอ่ะอันนี้กิมมิคสุดท้ายที่อยู่ใน E นะครับล่าสุดที่ออกไป ออนไลน์หนึ่งพันโอ้โห เดวินพลีสว่ะ Zombie นะ ทำอีเวนต์พอดีเลย มา ห้าดาวทองครับผมอันนี้ โอ้แมทอีกแล้วนะครับโอ้โหได้ห้าพันเฉดเลย โอ้ถ้าหกดาวเนี่ยได้หนึ่งหมื่นเฉดเนี่ยโอ้ถือว่าแจ่มมากเลย มา เหมือนแจกอะ โอ้ย <laughs> ไอ้นี่ตอนสมัยไปอินเตอร์นี่แซมมี่เซนตอนมันได้อินเตอร์แบบกะล่อนกะล่อนนะอันเนี้ย <laughs> ก็กะล่อนเลยนะ มา ดาวแดงโอ้อีกแล้วเหรอ เอาตัวนั้นไม่ได้เหรอวะอุตส่าห์อยู่ common อยู่ common นะเว้ย ไม่ออกเลยอ่ะอะไรวะ <laughs> ชักงงนะเนี่ยอยู่ common นะเว้ยมันไม่ออกไม่ออกเลยอ่ะ จะบ้าปะเนี่ย เออออกแต่พวกเนี้ยโอ้ได้ร้อยเฉดเลยนะ เมื่อกี้พันอันนี้ลดเหลือร้อยหนึ่งเป็นลดราคาแจกแถมเลยเหมือนลดแจกแถมเลยอ่ะสิบแพ็คสุดท้ายนะครับห้าสิบนะครับเออไว้แลกของเหรอ อีกยี่ห้าครับ อืมมันนี้ไม่การันตีมั้ง อีกสิบห้าไม่มีแล้วล่ะอันนี้เฮ้ยมีเว้ยมีเว้ย ปึ๊บ เอ็ดดี้กาเรโลครับโอ้โหกิมมิกนี้ กิมมิกก่อนเสียชีวิตเลยอ่ะอันนี้แหละ ล่าสุดท้ายเลยครับอืม สุดท้ายเลย ปึ๊บ ห้าดาวแดงขอเป็นนั่นเถอะ โอ้โห ไม่ใช่อีกแล้วอ่ะ อะไรวะเนี่ยโอ้ได้ กิมมิคที่ว่าโอ้ได้แชมป์โลกครับอันนี้กิมมิคแชมป์โลกเลยครับที่ได้ได้ Money in the Bank อ่ะแล้วเป็นแชมป์โลกครับแยกกับนิวเดย์อ่ะอันนี้ใช่เลยกิมมิคก่อนที่เขาจะเจ็บจนไม่สามารถปล้ำได้ครับผมจำได้เลยอันนี้ที่ปีอันนี้ ห้าดาวเงิน โอ้โหพี่โด่งบาเลอร์ครับผมเย้ฟินบาเลอร์ครับ เออเอามาต่อยอดด้วย ดีดีดี ได้มาแล้วไง item นะครับโอเค item สามสุดเอาอีก อ๋อถ้าว่าอันนั้นด้วยนะนะโอ้โห จะไป ที เอ็น เอ แล้วมาเอ้ยไม่จะจะไป อี ดับเบิลยู แล้วมาทำป้าเหรอ อ่า item อ่ะแพ้สุดท้ายผมไม่การันตีใช่ไหม ไม่การันตีออกสีทองว่ะ ห้าดาวทองว่ะ โอ้โหจินเวนดิวในฮาอีกแล้วมาทำป้าเหรอฮะ อันนี้การันตีมั้งรู้สึกใช่ป่ะไม่รู้นะเดี๋ยวดูก่อน สิบแพ็คสุดท้ายครับ โอ้ไม่การันตีโอ้ยไม่การันตีว่ะ น่าจะการันตีแค่สองมาวะ เออหรือไม่ก็ไม่รู้โอ้โหอันนี้ที่เหลือนี่ไม่ใช่แล้วล่ะ ร้อยหนึ่งโอ้โห สุดยอดเฮ้ยนั่งไม่ป้อมอีกแล้วสุดท้ายครับช่วงท้ายละ โอ้ลายอีกแล้ว เออมาเยอะๆทำอีเวนต์มันมีอีเวนต์พีพอดีเอามามาเยอะมาเยอะเอามาเยอะๆครับ ดีมาก item อีกแล้วนะครับสิบห้าฮะ เฮ้ยขอเถอะเอาเถอะขอเถอะฮะอย่าซ้ำเลย หกดาวทองเหรอเฮ้ยหกดาวแดงว่ะต่อไปก็คือ โอ้ Triple H โอ้ Triple H Zombie ครับอือหือพอสโตนโคเลยว่ะดูท่าดิอุ้ย Triple H Zombie ว่ะ โอ้โห Triple H Zombie อันนี้อันนี้การันอ๋อนี่การันตีแล้วอ๋อห้าแพ็คสุดท้ายการันตีครับอันนี้ พอเถอะว่าเฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้การันตีได้สูงแน่ๆเลยหกดาวทองอีกแล้วหกดาวแดง มาต้องแป๊ะเอออ๋อได้หกพันเชดว่ะ อันนี้ อ่ะ โอ้บับเบอร์เรครับผม โอ้เอ้ยทำไมไม่เอาให้หมดเลยวะการันตีเนี่ย อ่ะสองแพ็คสุดท้ายนะครับ item นะครับโอ้นี่การันตีแพ็คสุดท้ายครับ item ครับเอาโถหมดแล้วหมดกัน โอ้อันไหนดีที่สุดเนี่ยดูดิ โอ้เรดีที่สุดเหรอเนี่ยโอ้นี่เลเลดีสุดเปล่าวะ top reward นี่ผมได้เลตัวใหม่นะครับเราไปชิงตูตัวใหม่ ชาลอตแฟร์โอ้ชาลอตแฟร์ Zombie ไชน่านะครับไชน่าผมได้มาบิ๊กอีครับบิ๊กบิ๊กอีตอนกิมมิกล่าสุดเลยไชน่าอีกอือหือไชน่านะครับ จุงดอม Zombie เอามาทำไมเนี่ยโอ้ได้ <laughs> ได้บุกี้แมนว่ะ เอ่อในแมตต์ดิโดก่อนกิมมิกสุดท้ายนะครับผมที่ออกไปจาก E นะครับ แล้วก็แบรดชอว์เดอะคอไลส์นะครับ ให้ไพเพอร์ดีเวนมาซ้ำว่ะจิมเบดิวในฮาร์ดนะครับผมฮาร์ดฟาวเดชั่นนะ แล้วก็ไอรอนชีฮอฟเฟม โอ้โห ได้แต่แต่แต่ทิปเอสได้ทิปเอสว่ะ โอ้นี่เมกาเลว่ะ เมกาเลได้ทิปเอส Zombie โอ้โหโหจัดเลยอะ แล้วก็เคนเชมล็อกอ๋อเหรอครับ แล้วที่เหลือนี่เป็นไอเทมหมดเลยครับ เหลือเฉดอ๋อ ที่เหลือเฉดหมดเลย อันโอนมีแค่สี่นะครับ อืม โอนนี่ อื้อหือเต็มเลยว่ะ อ่ะ พอใจแล้วล่ะงานเนี้ย อือหือได้ตัวใหม่มาเยอะแยะมากมายครับผมเอาล่ะเดี๋ยวต่อไปนะเดี๋ยวผมก็จะค่อยเปิดอันนี้กันนะครับผมก็คือให้กุญแจนะผมติดตามได้เลยช่องมุ้ยโอโซนนะผมกุญแจนะครับ ก็คืออันนี้นะครับก็คือเนี่ย Toxic Lumber Briefcase นะครับผมติดตามได้เลยช่องมุ้ยโอโซนนะครับผม เอาล่ะผมจะรู้แล้วแชร์ subscribe ช่องมุ้ยโอโซนให้ผมพบกันใหม่ใน คลิปต่อไปนะครับผมไปแล้วผมเจอใหม่นะครับ